วัสดีค่ะ วันนี้รุ่งฟ้าค้าที่ดินพาทุกท่านมาพบกับที่ดินแปลงสวยของฟ้านะคะ ที่ดินแปลงนี้อันนี้เป็นตัวอย่างโคกหนองนานะคะ ที่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ บนเนื้อที่4ไร่2งานนะ ถ้า4ไร่2งานน่าจะติดถนนกว้างอยู่ประมาณ200กว่าเมตรนะคะ หรือเข้าไป40กว่าเมตร อันนี้ลูกค้าทำสไตล์บ้านสวนนะคะ ก็คือขุดบ่อถมดินบางส่วน แล้วก็ถมเพิ่มบางส่วนนะคะ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่คลอง 12 หนองเสือนะจ๊ะ เสนอขายราคาต่ำกว่าท้องตลาดนะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เราขายเพียงที่อื่นขายอยู่ไร่ละ1.2 ล้านถึง1.5 ล้านนะคะ ฟ้าขายต่ำกว่าราคาขายทั่วไปนะคะ อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเลยคือขายเพียงไร่ละ 690,000 บาทเท่านั้น นะคะ ที่ดินเป็นแปลงนาเดิมนะคะ เสาไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงทุกแปลงค่ะประปา ท่อประปาเดินให้นะคะ ถนนสาธารณะกว้าง 8 เมตรนะคะ เข้าออกได้สะดวกสบาย ว่าง2โฉนดสุดท้ายเท่านั้นนะคะ เสนอขายเพียงไร่ละ 690,000 บาท ยกโฉนดอยู่ที่4ไร่2งาน หรือว่าลูกค้าจะขอแบ่งซื้อได้นะคะ ขายนะ ขออนุญาตขายอยู่ที่1ไร่ครึ่งนะคะ จะเป็นจำนวนเงินอยู่ที่1,080,000 บาทนะคะ อันนี้บรรยากาศที่ดินแปลงจริงนะคะ ที่ลูกค้าเริ่มพัฒนาเริ่มจะเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อฟ้านะคะ เบอร์ฟ้า 0822573957 ค่ะ ID Line ฟ้านะคะ 0829415017 ค่ะ นัดชมที่ดินจริงฟรีทุกวันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เบอร์ฟ้า 0822573957 ID Line ฟ้านะคะ 0829415017 ค่ะ เราพบกันที่หน้าแปลงนะคะ สวัสดีค่ะ